มาบับเบิ้ลให้นะโบ นะโบเติมก่อนให้นะโบ
คือลูกเราก็ให้โชคแหละเพราะว่า
แต่มันก็ต้องแบบมีโชคต่อกัน
ใช่ก็มีโชคต่อกัน เรียกว่ามีโชคต่อกัน คุณอุไรเตส่งมา100ดวง หมูเจ้าหมู ดาวเหรอคะเราลงใน beamoilchannel
ไปแล้ว
อัญญาก็คือ อัญญาก็คือนี่เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
โมจิที่เดินได้
โมจิเดินได้ ถ้าเปรียบ
portrait ยังใช้ได้อยู่
ถ่าย portrait เนี่ยต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ
แต่เขาต้องอยู่เฉยๆนะ portrait มันไม่ชัดเพราะว่า
ไปถ่ายนู้นก่อนไปถ่ายนู้นก่อนไป อุ้ย
เอาไม่ใช่สิ ไม่ใช่โอ้พ่อถือไปแล้วจุ๋ย เหนื่อยอะสิ
ล้างแล้วล้างแล้วเรา